สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของผมใน Discord ใช่ครับ Discord เฮ้ยเหนื่อยนะเหนื่อยเอาตรงแค่งานกลุ่มนี้ก็แบบเหนื่อยชิบหายที่ผมไม่ได้ลงคลิปถี่ช่วงนี้ก็เพราะงานที่โรงเรียนเนี่ยแหละครับผมแล้วก็ยังจะต้องมาบริหาร Discord อีกฮะถือว่าไอ้ทุกอย่างที่ผมทำเนี่ยผมทำด้วยตัวคนเดียวนะทุกคนผมทำด้วยตัวคนเดียวศึกษาด้วยคนเดียวทั้งหมดทั้งมวลที่ผมทำไปเนี่ยผมทำเพื่อความสุขของตัวเองเพราะสังคมที่ผมได้อยู่ตอนนี้มันแย่ผมเลยหาอะไรมากระตุ้นความสุขของตัวเองเนี่ยแหละครับแล้วสิ่งสิ่งนั้นก็คือโลกโซเชียลใช่ครับโลกโซเชียลคือสิ่งหนึ่งที่กระตุ้นความสุขของผมที่สุดแล้วจะพัดจะผูนู่นนี่นั่นจนกลายเป็นเซิร์ฟ Discord นี่แหละครับผมอันที่จริงไอ้เซิร์ฟ Discord เนี่ยมันจบไปแล้วนะแต่ผมต้องมาดูเพื่อดูว่ามันจะมีอะไรเล็ดลอดออกมาได้หรือเปล่าจะได้แก้ตรงนั้นมันก็เกิดเหตุการณ์หลายอย่างครับทุกคนเนี่ยมันมีช่อง story live อยู่สามารถไปอ่านได้นะโอเคก่อนที่จะเข้าเนื้อเรื่องหลักของเรานะฮะผมขออนุญาตดอกจันเป็นอันใหญ่ๆจดจำวิเคราะห์ไว้นะครับคลิปนี้ไม่ได้สร้างมาเพราะอีโก้ของตัวเองแต่เป็นเพราะผมทนไม่ไหวแล้วจริงๆเลยต้องมาพูดประสบการณ์เพื่อระบายความในใจให้ทุกคนได้รับรู้ว่าผมรู้สึกยังไงนะครับเออต้องขอบอกงี้ก่อนนะผมเป็นคนที่ใจดีนะผมเป็นคน friendly ไม่ได้แบบอยากจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะผมไม่อยากทำเลยผมไม่อยากมีปัญหากับใครด้วยถึงในจำพวกวิดีโอคลิปสั้นอะไรพวกนี้เห็นผมเป็นคนแบบนั้นแต่หลังไมค์ผมเป็นคนดีนะครับทุกคนผมคิดวิเคราะห์แยกแยะได้ครับเอาจริงผมอาจจะโตเกินกว่าอายุของผมแล้วก็ได้แต่ผมไม่บอกหรอกอายุเท่าไหร่โอเคเราบ่นมานานแล้วเข้าเนื้อเรื่องกันดีกว่าเหตุการณ์มันก็เกิดช่วงประมาณวันพุธนะครับผมวันพุธที่สิบเก้าพฤศจิกายนนะฮะคือตอนนั้นกำลังกลับบ้านเลยคือแบบกำลังแบบมีความสุขอะกำลังจับโปเกมอนเลย <laughs> เจอปิกาจูด้วยตัวหนึ่งแถวนั้นอะแล้วอยู่ๆครับเกิดเหตุการณ์ที่แปลกๆนะครับการแจ้งเตือนผมเด้งแบบตึ้ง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 เรียงเป็นแถวอะสรุปฮะมีแฮกเกอร์มิเลเนียมคนนึงเล่นบางอย่างอยู่เขาได้พิมพ์โค้ดโอซิกมายามาฮาสกิปีดีแล้วเกิดรัวแชทขึ้นมาในทันทีตอนนั้นอะผมยิ้มอยู่กับเพื่อนกำลังแบบจับโปเกมอนกำลังดีเลยอยู่ๆหน้าผมบึ้งตึงเครียดไม่ค่อยคุยกับเพื่อนแล้วตอนนั้นผมกำลังแบบคิดอยู่ว่าเอ้ยเชี่ยทำไงวะบอทวิกแม่งตรวจจับอะไรไม่ได้เลยเลี้ยงเสียเข้าสุกจริงๆเลยมึงเนี่ยผมก็เลยปิดช่องทุกช่องไว้ก่อนตอนนี้เหลือช่องคุยแค่สองช่องคือช่องยินดีต้อนรับกับช่องอบตหนองน้ำอ้อยนะครับผมคิดอะไรไม่ออกแล้วตอนนั้นคือแบบเขาแรปกันแบบโหดมากอะคือลูกดิสผมก็เสียอารมณ์ผมก็เสียอารมณ์แต่ผมไม่รู้ความรู้สึกเขานะแต่คือเสียอารมณ์อะผมก็นั่งคิดคิดจนตัวเองท้ออะว่า กูอีกแล้ววะโอ้ยทำไมกันว่ามันทำไมลงที่ผมคนเดียววะเนี่ยการทำตามกฎมันยากนักใช่ไหม กฎเนี่ยมีไว้เพื่ออะไรผมทำตามกฎครับ ผมทำตามจรรยาบรรณของผม ผมไปเหยียดใคร ฮะ คือตอนนั้นอ่ะผมพยายามใจเย็นที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้ว ผมก็พยายามบอกเขาดีๆอะว่าถ้ามีปัญหาอะไรมีอะไรข้องใจกับผมก็คุยกันได้ครับ เพราะตอนนั้นมันเคยมีเหตุการณ์หนึ่งที่ผ่านมาแล้วครับ ที่เขามาป่วนผมด้วยสาเหตุที่โคตรที่จะไม่ make sense เลยทำให้ผมคิดว่า เอ๊ะ อดีตเก่าเราหรือเปล่าวะมาป่วนเนี่ย ผมก็นั่งจิ้มจิ้มไปเงี้ยครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะทำไง ผมก็ไม่รู้คนใช้ด้วยใครวะ ก็ไล่แบนคนที่รู้สึกว่าน่าสงสัยที่สุดแล้วนะครับ ก็คนที่อยู่ในนั้นก็น่าจะรู้แล้วว่ายศการโดนจ้องครั้งที่สองอ่ะคืออะไรนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นเขาผมก็ไล่แบนไปครับ ซึ่งไม่ใช่ฮะ คนที่น่าสงสัยคือคนที่ไม่น่าสงสัยเลยครับ จริงๆ ผมแทบไม่อยากเชื่อเลยว่าเป็นเขา แต่บางครั้งผมก็รู้สึกตังหงิดใจกับเขาเหมือนกันนะ มันจะมีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ครับ ที่เขาบอกว่าเขาสามารถยิงดิสบัวไคไทยแลนด์ได้ ถึงมันจะไม่ใช่การยิงแต่ เพื่อ นับจากตอนนั้นอะผมตั้งเป้าไว้เลย ไอ้หนุ่มนี่น่าจะมีของแถมตอนนั้นผมลวนลานมาก เพราะว่ามันควบคุมไม่ได้ไงวิกมันไม่เล่น ไม่ได้คิดถึงเขาเลยแม้แต่นิดเดียว ก็ขอบคุณสำหรับประสบการณ์ครับ แต่ที่หลังไม่ต้องไปไปมามาด้วยวิธีอะไรก็ไม่รู้ครับ ผมสามารถกดดูได้ว่าใครเป็นคนใช้บอทนั้น สรุปเกมครับ เขาเกม โอเค อันนี้คือมุมมองในช่วงระยะเวลาที่ทุกคนในดิสนั้นสามารถรับรู้กันได้ ต่อไปครับผมจะเป็นในเรื่องของการแชทส่วนตัวกับเขาแล้ว ผมแชทเจรจากับเขา ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าที่บ้านดำเขาก็ทำนะครับ แล้วก็ Discord เขาก็ทำเหมือนกับผมฮะ ก็คนอยู่ก็ใกล้ๆกันเหมือนกัน มันทำให้ผมตังหงิดใจว่า เอ้ย คนที่เป็นแอดมินกลุ่มแล้วก็สามทำช่องอะไรแบบนี้มาทำตัวอะไรแบบนี้เหรอ มันใช่เหรอ เดี๋ยวเรื่องนี้จะมีคำตอบช่วงท้ายๆครับ นั่นแหละครับ ผมก็ไปคุยกับเขาครับ ก็สรุปง่ายๆเลยครับ คือก็ทั้งหมดที่เขาทำไปอ่ะเขาทำเพราะว่าดิสของผมมันมีช่องโหว่เยอะ บวกกับที่เขาไม่ชอบผมด้วย และคนในดิสผมก็นั่งคิดว่า เอ๊ะ อะไรทำไมถ้าเขาไม่ชอบผมไม่ชอบสังคมข้างในแล้ว เขาจะอยู่ทำทำไม เขายังบอกผมอีกนะว่าถ้าเขายิงจริงๆอ่ะเขายิงไปแล้ว แต่ผมก็อยากจะรู้ว่าจะทำให้มันสมจริงขนาดนี้ทำไมบอกดีๆก็ได้ครับ บอกดีๆก็ได้แบบนี้มันเสียขวัญมันเสียอารมณ์ ผมลองไปถามลูกดิสผมนะ ผมบอกเลยครับร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ต้องพูดว่าหมดอารมณ์ กลุ่มผมก็ friendly ก็อยู่ของใครของมันนะ ก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครนะ มันก็จะมีอยู่บางคนอะแต่น้อยเออผมก็จ้องจะเล่นเขาอยู่อะผมก็เลยงงตรงนี้มันคืออะไร แต่เขาก็บอกต่ออีกนะว่าเขาเป็นคนที่มีสติที่ไม่พึงประสงค์ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าเรื่องจริงหรือเปล่า แต่ ผมจะไม่ปักใจเชื่อแล้วกัน เพราะว่า คนที่แบบไม่พึงประสงค์อะไรแบบนี้ แต่ มีอะไรแบบนี้มันก็รู้สึกแปลกๆนะ มันใช่เหรอ แล้วเขาไม่กล้าบอกผมเพราะเขาเกรงใจ แต่ไอ้เรื่องเกรงใจเนี่ยไม่จำเป็นก็ได้นะ คือแบบใครมีปัญหาอะไรกับผมหรือเขามีปัญหาอะไรผมก็พร้อมรับฟังนะ เออ มีบรรทัดหนึ่งที่ผมอ่านแล้วรู้สึกแบบตังหงิดใจว่า เอ๊ะ ใช่เหรอ ก็คือบรรทัดนี้ครับ เขาบอกว่าเหมือนลูกดิสผมอะจะไม่จบ คุณคิดว่าเขาโตพอยังอินดิสจัด งงรอบที่สองครับ คุณเป็นคนทำเขาก่อน ไม่แปลกที่ลูกดิสผมเขาจะเสียอารมณ์เขาจะไม่จบ ก็เพราะคุณไปทำเขาก่อนอะ แล้วคุณ จะบอกว่าตัวเองถูกเหรอ อันนี้คุยกันด้วยหลักเหตุผลนะครับ ก็นั่นนะ ตามที่เขา present ตัวเองมานะ ก็ขอบคุณบอทรักษาความปลอดภัยอันนี้จากเขาด้วยครับ ขอบคุณมากครับ แต่ที่หลังไม่ต้องก็ได้ เอาตรงไม่ต้องมาทำอะไรขนาดนี้ก็ได้บอกตรงๆ จะดีกว่านะ แล้วมีอยู่วันหนึ่งที่เขาเปลี่ยนคำอธิบายในหน้าปกของเขา ซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกแบบ รับยิงเบอร์ ยิงดิสฟรี เปลี่ยนปกเลยนะ ไม่ต้องใช้แล้วฮิคาเรียไปเปลี่ยนตัวอื่นเถอะ นั่นแหละครับ แล้วเขาก็ได้ตอบกลับมาว่า คุณไม่มีทางเข้าใจหรอก คุณไม่เคยใช้ชีวิตแบบดิ้นรนเหมือนกับผมมาก่อน ถึงผมจะไม่เคยใช้ชีวิตแบบดิ้นรน แต่ผมก็เข้าใจความรู้สึกนะเว้ย แค่นึกก็รู้สึกแบบนั้นเลย ซึ่งด้วยเหตุผลบางประการทำให้เขาไม่สามารถบอกบางอย่างกับผมได้ ผมก็บอกไป มีอะไรก็บอกมาเถอะลูกผู้ชาย มีอะไรคุยกัน ไม่ใช่ให้อ้อมค้อม สรุปแล้วครับ เขาบอกกับผมว่าเขาคือคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตลำบากมาก เขาไม่เคยมีชีวิตเป็นของตัวเอง เขาทำทุกอย่างทั้งหมดนี้เพื่อเงิน ใช่ครับ เขาทำธุรกิจเทา ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าเขาทำแค่ใน Discord หรือเปล่า ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ได้สนับสนุนเรื่องอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็เข้าใจก็มันเป็นทางตันของชีวิตอะนะ ก็เลยลงเอยที่แบบเนี้ย แต่ผมเองก็ไม่ได้ค่อยปักใจเชื่อเขาสักเท่าไหร่อะที่เขาเล่ามาเนี่ย อย่าเชื่อคนง่ายนะครับทุกคน ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่าไอ้นี่เรื่องจริงหรือเปล่า แล้วที่เขาทำช่องทำ Discord เนี่ยก็คือของบังตานะครับ ผมตังหงิดใจและงงรอบที่สามเขาบอกว่าเขาจะทดสอบบอทที่เขาโดนสั่งมาอีกทีนึง ซึ่งเขาไม่รู้จะเลือกที่ไหนเขาเลยเลือกกลุ่มผม เฮ้อสร้างศัตรูมากกว่ามิตรจริงๆ ผมก็อยากรู้นะใครกดดันเขาวะ คือถ้าจะทดสอบบอทอ่ะก็แค่สร้างกลุ่มใหม่พร้อมกับเอาบอทกันบอทยิงไปใส่แล้วก็ไปยิงกลุ่มที่สร้างใหม่นั้นก็ได้เป้าทำไมต้องไปกลุ่มคนอื่นอ่ะไปเบียดเบียนคนอื่นทำไม แต่ก็เข้าใจอ่ะก็มันเป็นธุรกิจสีเทานี่หว่า แต่เหมือนผมจะรู้สึกย้อนแย้งอีกแล้วครับทุกคน เขาบอกว่าถ้าเขาจะยิงอ่ะเขายิงไปแล้ว แล้วไอ้บอทที่คุณบอกว่าจะมาทดสอบ แล้วโดนกดดันมาเนี่ยไม่ใช่บอทยิงหรอครับ มันคือบอทอะไรอะครับ อันนี้คือผมไม่ได้ยั่วโมโหอะไรนะครับ ผมแค่รู้สึกว่ามันย้อนแย้งเฉยๆนะ หรือไม่ก็เป็นแค่ข้ออ้างที่พอจนมุมก็เปลี่ยนคำพูดเฉยๆ พอถึงจุดนี้ผมก็ไม่รู้แล้วว่าผมควรรู้สึกยังไงกับเขาดี จะสงสารหรือจะเป็นห่วงหรือจะแบบ เฮ้ยตอนแรกผมว่าจะไว้แล้วนะ แต่ ไปมาเอ้ยไม่น่าจะปลอดภัยว่ะ ก็ขอแบนแล้วกันนะ เออ ก็ขอให้คุณแบบหาเส้นทางที่ดีกว่านี้นะ คุณคงไม่เหมาะสำหรับกลุ่มผมแล้วแหละ ผมก็ไม่อยากให้ใครเดือดร้อนนะ อย่าโกรธอย่าแค้นอย่าเคืองกันเลย ทางตันของชีวิตมันน่ากลัวนะเว้ย ผมก็ไม่รู้ว่าจะหาทางออกยังไงให้เขาดีก็ ถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจสีเทาแล้วพอแบบจะสามารถยืนได้ด้วยตัวเองก็ไปหาอะไรที่ดีๆทำอะนะ เขาก็บอกนะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ทำให้เขาคิดได้หลายอย่างเลยก็ขอขอบคุณ แต่อย่าเป็นคนที่เกินเยียวยานะครับ อย่าวกกลับมาเลยนะครับ ถือว่าผมขอกันเพราะว่าโลกโซเชียลเนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้ผมมันมีความสุขได้ในแต่ละวันนะครับ โอเคทุกคนคลิปจบไปแล้วนะ แต่ผมอยากจะพูดเรื่องนี้ตอนท้าย เผื่อว่าเขาดูคลิปไม่จบแล้วเขาร้อนตัว แล้วเขาจะโดนผมแดก คือต้องพูดอย่างนี้นะเว้ยว่าการที่ผมมาเล่าอะไรแบบเนี้ย ผมไม่ได้คิดจะขุดเรื่องมาหาเรื่องนะครับผม ระหว่างขุดเรื่องมากับการเล่าเรื่องมันต่างกันนะเว้ยเนี่ยผมเล่าเรื่องนะทุกคนผมเล่าเรื่องนะ ผมเล่าเรื่องนะคุณอ่าเออแยกแยะด้วยสองคำนี้มันต่างกันนะ โอเค จบคลิปแล้วขี้เกียจตัด